10 คำถามในการอยากเป็นแอร์กาตาร์เป็นอย่างไรมาฟังค่ะ ข้อที่ 1 เป็นแอร์กาตาร์ได้เงินแสนจริงไหมคะ
จริงจ้า
ว้าว แล้วก็ข้อ 2 ถ้ามีสิวที่หน้าบินได้ไหมคะ
ถ้าสิวเม็ดไม่ได้ใหญ่เกินไปก็บินได้ค่ะ แต่ว่าถ้าสิวเม็ดใหญ่เกินเขาก็จะ offload เราได้
ข้อที่ 3 ค่ะ เป็นลูกเรือกาตาร์เป็นแอร์กาตาร์เนี่ยได้กลับกรุงเทพบ่อยไหมคะ
ถ้าอยากกลับก็กลับบ่อยได้ค่ะ เราสามารถขอบริษัทให้กลับบ้านได้ตาม flight ที่บินแล้วก็ตามวันหยุดที่เรามี
ว้าว ข้อที่ 4 เป็นแอร์กาตาร์เนี่ยได้บินทั่วโลกจริงไหมคะ
จริงค่ะ ตอนที่สายการบิน Qatar Airways นะคะ มี route บินกว่าประมาณ 150 destination ทั่วโลก แล้วก็กำลังขยายมากขึ้น เราก็จะได้บินทั่วโลก
ข้อที่ 5 เอ๊ะอยากรู้ว่าอยากเป็นแอร์กาตาร์เนี่ย แต่ว่าแต่งงานมีลูกแล้วได้ไหมคะ
ก็ยังสามารถสมัครได้ แต่ถ้าเริ่มบินไปแล้วแล้วอยากแต่งงานต้องขออนุญาตบริษัทก่อนนะคะ
ข้อที่ 6 เอ๊ะอายุ 30 กว่าแล้ว สมัครเป็นแอร์กาตาร์ได้ไหมคะ
ถ้ายังดูแลตัวเองอยู่แล้วดูดีก็สามารถสมัครได้ค่ะ
แต่ถ้ามีไฝบนหน้าเป็นแอร์กาตาร์ได้ไหมคะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับกรรมการนะคะ ยังไงก็ต้อง declare ไปก่อน แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่น่ามีปัญหานะคะ
ข้อที่ 8 เอ๊ะส่วนสูงหนูไม่ถึงอะค่ะ พี่ไม่ถึง160อะค่ะ เป็นแอร์กาตาร์ได้ไหมคะ
ถ้าส่วนสูงไม่ถึงแต่เอื้อมแตะถึงในวัน interview ก็สามารถเป็นแอร์กาตาร์ได้ค่ะ
ภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้เท่าไหร่สื่อสารไม่ได้เป็นแอร์กาตาร์ได้ไหมคะ
เราใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักในการทำงาน เพราะฉะนั้นก็ต้องสื่อสารภาษาอังกฤษให้ได้นะคะ
และข้อสุดท้ายเป็นแอร์กาตาร์ได้มีโอกาสเจอผู้ชายดีๆไหมคะ
ก็มีโอกาสได้เจอผู้ชายทั่วโลกเลยค่ะ
อย่างพี่เหรอคะ
อย่างพี่เลยค่ะ
โอเค พี่จะแต่งงานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
Congratulations
Thank you.